เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้มันได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอได้มีโอกาสได้เจอได้เห็นในร้านสะดวกซื้อ ที่ตัวเองได้ทำงานอยู่นั่นเอง ทั้งๆที่มันก็เป็นร้านที่เพิ่งจะเปิดใหม่ ยังไม่ได้มีใครมาเสียชีวิตอยู่ในร้านอย่างแน่นอน แม้แต่คนงานก่อสร้างเองก็ตามเถอะ มันไม่ได้เป็นตึกหลายชั้นอะไร แค่ตึกชั้นเดียว จึงใช้เวลาในการสร้างไม่นานนัก แต่มันกลับได้มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ออกมาให้เธอได้เจอได้เห็นซะอย่างนั้น ก็เลยได้นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในค่ำคืนนี้ครับ ในยุคที่ผู้คนต้องการความสะดวกสบายในการเลือกซื้อของ สามารถที่จะเดินเข้าไปซื้อในร้านเดียว ก็มีของทุกอย่างให้เลือกซื้อได้ตามต้องการ ทั้งของกินของใช้ก็มีแทบจะทุกอย่าง หิวเมื่อไหร่ก็เข้าไปซื้อได้เมื่อนั้น มันก็เลยทำให้มีร้านสะดวกซื้อเปิดขึ้นมามากมายก่ายกอง อย่างกับดอกเห็ดที่เกิดอยู่ในป่าดอนก็มีปาน หัวซอย กลางซอย ท้ายซอย เปิดกันตลอด 24 ชั่วโมง ฟ้าได้ไปทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง ที่เพิ่งได้เปิดกิจการใหม่ครับ ซึ่งร้านนี้จะเปิดอยู่ตรงมุมสามแยกแบบพอดิบพอดี มันเป็นทางสามแยกที่อยู่ใกล้บ้านของเธอเอง จึงค่อนข้างที่จะรู้ดีว่า มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาบนทางสามแยกแห่งนี้ มันมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หน้าปากซอยสามแยกบ่อยมากๆ และมันก็เป็นธรรมดาครับ เมื่อได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา แล้วมันก็มีทั้งคนบาดเจ็บ มีทั้งคนตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว คนไทยเรานั้น ขับขี่รถเคารพกฎหมายจราจรกันซะเมื่อไหร่ล่ะ บางคนก็ชอบที่จะเมาแล้วขับ จึงได้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ บางคนก็ชอบที่จะขับรถเร็วมาก ทั้งๆที่มันก็เป็นทางแยกอยู่ในเขตชุมชน ยังกับจะรีบไปหาพ่อหาแม่ที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พ่อแม่คงจะใกล้ตายละมั้ง ถึงได้รีบพากันไปดูใจขนาดนั้น ทีนี้พอถนนสามแยกแห่งนี้ ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาจนได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา จนได้มีคนล้มตายกันมากมาย ชาวบ้านก็เลยได้เรียกสามแยกแห่งนี้ว่า สามแพร่งมรณะ เมื่อคนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ กลายเป็นผีตายโหงที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนมากๆชาวบ้านที่สัญจรผ่านถนนสามแพร่งมรณะแห่งนี้ ที่โชคดีก็จะได้เจอได้เห็นวิญญาณของผีตายโหง ที่ยึดติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้ไม่ยอมไปไหนออกมาหลอกหลอน มันคือมีคุณป้าคนหนึ่งครับ ขี่รถมากับสามีเพื่อที่จะกลับบ้านของตัวเอง พอได้ขี่รถมาถึงสามแพร่งมรณะแห่งนี้ เธอกลับได้พูดขึ้นมาว่า ดูสิ เดินขากระเพกสักขนาดนี้แล้ว ยังจะมาเดินอยู่ข้างถนนอีกเนาะ ทำไมญาติพี่น้องถึงไม่มาช่วยพาไปส่งล่ะ เมื่อคนเป็นเมียได้พูดขึ้นมาแบบนั้น คนที่เป็นสามีที่เป็นคนขี่ ก็เลยได้หันกลับมามองหน้าเมียด้วยความสงสัย แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรออกมา ทีนี้พอรถมอเตอร์ไซค์ได้วิ่งผ่านทางสามแยกแห่งนี้ไปแล้ว คุณป้าที่นั่งซ้อนท้ายสามี ก็หันกลับไปมองข้างหลัง เพื่อที่จะมองดูผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง ว่าเขาสามารถที่จะเดินข้ามถนนได้แล้วหรือยัง เพียงแต่ว่าคราวนี้ เธอกลับไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้วล่ะครับ จนได้แต่คิดสงสัยว่า ผู้ชายคนนั้นหายไปไหน ทั้งที่ขาก็กระเพกกระเพก จะเดินไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ พอกลับมาถึงบ้านได้ สามีก็เลยได้พูดถามขึ้นมา ตรงทางสามแพร่งมรณะแห่งนั้น เธอเห็นใครเหรอ ถึงได้พูดออกมาแบบนั้น คุณป้าก็เลยได้พูดบอกไปตามที่ตัวเองได้เห็นนั่นแหละครับ แต่พอพูดจบ สามีกลับได้พูดขึ้นมา มันไม่มีใครเลยนะ ฉันไม่เห็นจะมีผู้ชายเดินขากระเพกกระเพกเลยสักคนเดียว ถึงได้หันกลับไปมองด้วยความสงสัยนั่นไง เมื่อสามีได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็เลยทำให้คุณป้า รู้ตัวแล้วล่ะครับว่าตัวเอง ได้เจอผีอย่างไม่ตั้งใจแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นได้เจอผีหลอกเขาให้แล้ว ซึ่งมันก็มีชาวบ้านบางคนได้เจอหนักกว่านี้ก็มีครับ ขี่รถมาถึงสามแยกมรณะแห่งนั้น กลับได้เห็นมีคนกำลังเดินไปเหมือนคนปกติทุกอย่าง แต่พอรถได้วิ่งผ่านคนคนนั้นไปแล้ว มันกลับมีเสียงแปลกๆขึ้นมา เลยได้หันกลับไปมองข้างหลัง อยากจะรู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร แต่กลับได้เห็นใบหน้าของคนที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆลอยตามหลังตัวเองมาด้วยนะสิครับ แล้วเสียงแปลกๆที่ได้ยินนั่น มันก็มาจากใบหน้าใหญ่ยักษ์นั่นเอง เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองกำลังเจอผีอย่างแน่นอน ก็เลยได้รีบบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่สนอะไรมันทั้งนั้น ชาวบ้านบางคนก็เห็นเป็นคนที่มีแต่เลือดเต็มใบหน้า เดินออกมาตัดหน้ารถก็มี เรียกได้ว่าแล้วแต่วาสนาของใครของมัน ที่จะได้เจอรูปแบบไหน ซึ่งมันก็มีข่าวลือ ที่คนได้เจอผีได้เจอวิญญาณ บนทางสามแพร่งมรณะแห่งนี้อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ได้มีคนมาซื้อที่ตรงทางสามแพร่งมรณะแห่งนี้ และก็ดินมาถมที่ขึ้น สร้างเป็นร้านสะดวกซื้อขึ้นมา ฟ้าที่อยากจะมีงานทำดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ ก็เลยได้มาสมัครงานอยู่ที่ร้านแห่งนี้ มันจะอยู่ใกล้บ้านของเธอพอดี ขี่รถมาไม่กี่กิโลก็ถึงแล้ว ไม่ต้องออกไปหาทำงานไกลบ้านให้มันเปลืองค่าเช่าห้องแต่อย่างใด ฟ้าเองก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วล่ะครับ ผู้จัดการ ก็เลยได้รับเขาทำงานอย่างง่ายดาย ซึ่งตอนใหม่ๆนั้น เธอได้เข้าทำงานกลางวัน มันก็เลยไม่ได้มีอะไรให้ได้ตื่นเต้น เพียงแต่ว่าเพื่อนร่วมงานที่ได้เข้ากะกลางคืนนั้น มักจะพากันมาพูดอะไรบางอย่างให้ฟังอยู่บ่อยๆว่า ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ มันมักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาบ่อยมากๆในตอนกลางคืน อย่างเช่นอยู่ดีๆ ประตูหน้าร้านอัตโนมัติ มันก็เลื่อนเปิดได้เอง อย่างกับว่ามีคนเดินเข้าออกอะไรแบบนั้น ถ้าแค่ครั้งสองครั้ง ก็อาจจะคิดว่าประตูมันอาจจะรวนมันอาจจะเสีย แต่นี่มันเป็นบ่อยมากๆ และก็เป็นทุกคืนเลยด้วยซ้ำ บางทีก้มหัวทำอะไรบางอย่างอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แต่พอเงยหน้าขึ้นมา หางตากลับได้เห็นมีคนเดินเข้ามาในร้าน ประตูด้านหน้ามันก็เลื่อนเปิดออก มีเสียงสัญญาณดังขึ้นมาอย่างชัดเจน ตอนแรกนั้นก็ไม่ได้อะไรหรอก คิดว่าเป็นลูกค้าธรรมดาเดินเข้ามาซื้อของตามปกตินั่นแหละ เลยได้แต่ยืนรอที่จะคิดเงิน แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่เห็นว่าลูกค้าคนนั้น จะเดินมาคิดเงินเลยสักที ด้วยความสงสัยว่าลูกค้าคนนี้ เป็นอะไรหรือเปล่านะถึงไม่เดินมาคิดเงิน จึงได้บอกเพื่อนที่เข้างานด้วยกันว่า ขอเดินไปดูในร้านแป๊บหนึ่งนะ มีความสงสัยอะไรบางอย่าง แต่พอได้เดินหาจนทั่วร้านแล้ว กลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียวที่ยังอยู่ในร้าน มันก็เลยได้สร้างความแปลกใจให้เป็นอย่างมาก ถ้าประตูมันแค่เปิดเอง ก็คงจะไม่ได้อะไรมากหรอก เพราะปกติมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่นี่ได้เห็นมีคนเดินเข้ามาในร้านจริงๆมันก็เลยทำให้พนักงานในร้าน พากันคิดว่าน่าจะเป็นผี หรือว่าวิญญาณบนทางสามแพร่งมรณะแห่งนี้นี่แหละ ที่พากันเดินเข้ามาในร้าน ผีบางตนนั้นก็อาจจะหิวข้าว ไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ผีบางตนก็อาจจะร้อน เลยได้เดินเข้ามาตากแอร์ในร้านก็เป็นได้ และมันก็ไม่ได้มีแค่นั้น เพื่อนพนักงานในร้านได้บอกอีกว่า ห้องน้ำที่อยู่หลังร้านก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณของผีตายโหง ที่วนเวียนอยู่แถวๆสามแพร่งมรณะแห่งนี้ เพื่อนพนักงานคนหนึ่งบอกว่า คืนนั้นเธอปวดฉี่มากๆเลยได้รีบวิ่งจะไปเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูหลังร้านเข้าไป สายตาเขาได้เห็นมีคนใส่ชุดสีขาวๆ เดินเข้าไปในห้องน้ำก่อนหน้าของตัวเอง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพื่อนที่เข้ากะด้วยกันหรือเปล่าเดินมาเข้าห้องน้ำ เลยได้ตะโกนบอกไปว่า ทำธุระเร็วๆนะจะได้เข้าต่อ แต่พอเธอได้เดินไปถึงหน้าประตูห้องน้ำ ประตูมันกลับถูกเปิดอยู่ไม่ได้ปิดแต่อย่างใด เหมือนไม่ได้มีใครเข้าห้องน้ำอะไรแบบนั้น เตก็คิดว่าเพื่อนคงอาจจะปวดหนักละมั้ง ก็เลยรีบกลัวที่จะไม่ทัน กลัวว่ามันจะเรียราใส่กางเกงของตัวเอง ก็เลยได้ยืนรออยู่แบบนั้นไป ปากก็พูดเร่งเพื่อนให้เร็วๆ ตัวเองก็จะฉี่ราดแล้วเหมือนกัน เธอยืนรอบิดซ้ายบิดขวาอยู่นาน เพื่อนคนนั้นกลับไม่ออกมาจากห้องน้ำสักที แล้วในห้องน้ำนั้น มันก็ไม่ได้มีเสียงอะไรทั้งนั้นเลย ทุกอย่างเงียบงัน ราวกับไม่มีใครเข้าไปใช้อยู่ สุดท้ายอดรนทนไม่ไหว ก็เลยได้ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป แต่มันกลับกลายเป็นห้องน้ำที่ว่างเปล่าซะอย่างนั้น มันก็ทำให้เธอถึงกับงงหนักมาก ทางทันที่ก็เห็นว่ามีคนเดินเข้าไปในห้องน้ำจริงๆสายตาก็จับจ้องมองอยู่ตลอด เพราะตัวเองก็ปวดฉี่ซะขนาดนี้ มันก็เลยทำให้เธอนั้นถึงกับขนลุกขึ้นมา รีบทำธุระของตัวเอง จะได้รีบกลับเข้าไปในร้านตามเดิม พอทำธุระเสร็จเรียบร้อยเดินเข้าไปในร้าน ก็เห็นเพื่อนที่เข้ากะด้วยกันทั้งสองคนยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นู่น ก็เลยได้รีบถามออกไปว่า มีใครไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าเมื่อกี้ หรือว่ามีใครเดินไปหลังร้านไหม เพื่อนทั้งสองคนก็บอกว่า ไม่มีใครเข้าไปหรอก ยืนคุยกันอยู่ตลอด ตั้งแต่เธอไปเข้าห้องน้ำนู่นเลย เมื่อฟ้าได้ยินที่เพื่อนร่วมงานพูดมาสักขนาดนั้น มันก็ทำเอาเธอ ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมา ไม่รู้ว่าตัวเอง จะได้เจอกับอะไรแบบนี้หรือเปล่า คืนนั้น ฟ้าก็เข้างานตามปกติครับ นี่เป็นคืนแรกของเธอ ที่ได้เข้างานกะกลางคืน แม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมงานที่เข้ากะด้วยกันอีก2คนก็ตาม แต่มันก็ทำให้เธอนั้นอดที่จะขนลุกไม่ได้อยู่ดี ถ้าไม่เคยได้ยินได้ฟังที่เพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟัง มันก็คงจะไม่มีอะไรมาก ซึ่งการที่เข้างานกะกลางคืนนั้น ลูกค้ามันไม่ได้เยอะเหมือนกะกลางวันอยู่แล้วล่ะครับ ยิ่งดึกเท่าไหร่ ลูกค้าก็ยิ่งแทบจะไม่มีเข้ามาซื้อของเลยสักคนเดียว ได้แต่ยืนคุยกันกับเพื่อนที่เข้ากะด้วยกันแบบนั้นไป จะได้ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่เพื่อนร่วมงานอีกกะเล่าให้ฟัง คืนนั้นประมาณเที่ยงคืน ในระหว่างที่เธอ นั่งคุยกันกับเพื่อนร่วมงานไป จู่ๆประตูหน้าร้าน มันกลับได้เปิดออกมา พร้อมกับมีเสียงสัญญาณดังขึ้น มันเป็นสัญญาณบอกว่า มีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อของในร้านแล้ว สายตาทั้งสามคู่ ต่างก็พากันหันไปมองที่หน้าประตูทางเข้า แต่กลับไม่เห็นจะมีใครเดินเข้ามาเลยสักคนเดียว แต่ประตูมันกลับเปิดออกมาแบบนั้นสักได้ มันก็ทำให้พวกเธอทั้งสามคน ถึงกับรีบหันไปมองหน้ากันในทันทีทันใด โดยที่ไม่ได้มีใครพูดอะไรขึ้นมา แล้วทันใดนั้น เสียงประตูในโซนเครื่องดื่ม เหมือนกับถูกปิดจนเกิดเสียงดังขึ้นมาอย่างชัดเจน ฟ้าที่ยังตกใจไม่หาย ถึงกับกระโดดโจงเข้าไปหาเพื่อนที่นั่งอยู่ใกล้กัน ป้าก็พูดถามว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อของจริงๆเหรอ ทั้งสาม ต่างพากันลุ้นว่า จะเห็นมีคนเดินมาคิดเงินจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นจะมีใคร เดินมาคิดเงินสักคนเดียวอยู่ดีครับ ฟ้าก็ได้แต่คิดนะครับว่า แค่คืนแรกก็โดนรับน้องขนาดนี้แล้วเหรอ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้ มันจะเกิดขึ้นมาอยู่ทุกคืน เวลาเดียวกันเป๊ะเลย ฟ้าเองเธอก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันครับว่า ทำไมมันถึงได้เป็นเช่นนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะบอกอะไรได้ ผู้จัดการเองก็บอกแค่ว่า ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เราไม่เห็นมันก็คงจะไม่เป็นอะไร จนกระทั่งคืนนั้น ที่มันเป็นคืนสุดท้าย ก่อนที่เธอจะได้เปลี่ยนกะ ฟ้าก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปตามปกตินั่นแหละครับ ตอนนั้น5 ทุ่มกว่าๆแล้ว มันกลับได้มีลูกค้าผู้ชาย2คน เดินเข้ามาซื้อของในร้าน แล้วทีนี้พอตอนที่ลูกค้าเดินมาคิดเงิน สายตาของเธอนั้น กลับได้หันไปเห็นว่า ล็อกขายของที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอ มันได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเดินเลือกซื้อของ ก่อนที่จะเลี้ยวบังไปอีกล็อกหนึ่ง มันก็ทำเอาฟ้านั้นเริ่มคิดแล้วล่ะครับว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเดินเข้ามาในร้านตั้งแต่ตอนไหนกัน จะว่าเข้ามาพร้อมกันกับลูกค้าผู้ชายสองคนเมื่อกี้ เธอก็ยืนมองอยู่นี่นะ ก็เห็นมีแค่ผู้ชายสองคนเดินเข้ามาพร้อมกัน ไม่ได้เห็นมีผู้หญิงเดินเข้ามานี่ ฟ้าก็คิดในแง่ดีนะครับว่า เธออาจจะไม่ทันได้สังเกตก็ได้มั้ง ว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาตอนไหน แล้วพอลูกค้าผู้ชายสองคนคิดตังค์เสร็จเรียบร้อย ก็พากันเดินออกไปจากร้าน เธอก็เลยยืนรอว่าลูกค้าผู้หญิงที่ได้เห็นแวบๆนั่น จะเดินมาคิดเงินจริงๆหรือเปล่า แต่กลับไม่เห็นจะเดินมาเลยสักที จึงได้ชวนเพื่อนร่วมกะเดินไปดูในร้านด้วยกัน แต่กลับไม่เห็นจะมีใครอยู่ดีนั่นแหละครับ ก็เลยได้แต่พากันเดินกลับมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์ตามเดิม ด้วยอาการขนลุกขนชันอีกครั้ง ไม่คิดเลยว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ พอประมาณตี 3ฟ้าเกิดได้ปวดฉี่ขึ้นมาอยากจะไปเข้าห้องน้ำ ก็เลยได้บอกเพื่อนทั้งสองไปว่า ขอเข้าไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ก่อนจะเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังร้าน เธอไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะได้เข้ามาแล้วเกือบ2 อาทิตย์ ก็ไม่เคยจะได้เจอได้เห็นอะไร อย่างที่เพื่อนร่วมงานเคยได้เล่าให้ฟัง เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แม้จะเพิ่งได้เจอผีมาก็ตาม เดินไปเข้าห้องน้ำอย่างปกติ ทีนี้พอเธอได้ทำธุระเสร็จเรียบร้อย ก็ใส่ชุดของตัวเองให้เรียบร้อย ก่อนจะปลดกลอนประตูเปิดประตูออกมา แต่ฟ้ากลับได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินผ่านหน้าเธอไปอย่างรวดเร็ว จนต้องรีบหันไปมองตาม เธอกลับได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้น ได้เดินทะลุประตูออกไปเลย โดยที่ไม่ได้เปิดแต่อย่างใด ได้เห็นชัดเจนเต็มสองลูกตาขนาดนั้น มันก็ทำให้ฟ้าตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เธอถึงกับยืนสตันอยู่แบบนั้นเป็นนาที ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเห็นอะไรชัดเจนสักขนาดนี้อีกครั้ง พอตั้งสติได้ ฟ้าก็ได้วิ่งออกไปหาเพื่อนร่วมงานทั้งสองคนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ ดีที่ว่าคืนนั้น มันเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะได้เปลี่ยนกะ ไม่ต้องมาอยู่กะกลางคืนอีกหลายวัน อย่างน้อยๆก็จะได้ไม่ต้องมาเจอให้มันซ้ำรอยแผลเดิม ไม่งั้นก็อาจจะสติแตกได้ถ้าได้เจอได้เห็นอยู่ทุกๆวัน ฟ้าทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ได้ประมาณ1 ปี เธอก็ขอลาออก ไปทำงานอยู่ที่ใหม่ครับ ส่วนเรื่องราวของพนักงานในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ที่ดวงดีได้เจอผีนั้น มันก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆไม่เคยได้ขาดเลย เช่นเดียวกันกับอุบัติเหตุที่ได้เกิดขึ้นมาบนทางสามแพร่งมรณะแห่งนี้ที่อยู่ใกล้ๆกัน ที่ยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆไม่ได้หายไปไหนแต่อย่างใด มันเหมือนกับว่าวิญญาณเหล่านี้ ยังต้องการตัวตายตัวแทน มาผลัดเปลี่ยนตัวเองออกไปจากสถานที่ตรงนี้ มันก็เลยได้ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง เพราะคนที่ได้เกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้และไม่ได้เสียชีวิต หลายคนก็พากันบอกว่า มันมีอะไรดำๆก็ไม่รู้ มาบังสายตาของตัวเองเอาไว้ ก็เลยมองไม่เห็นว่ามันมีรถพุ่งสวนออกมา จนกระทั่งได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วนู่นแหละ ถึงได้เห็นว่าตัวเอง ขี่รถไปชนคนอื่น ดีที่ว่าตัวเองไม่เป็นอะไรมาก ไม่ถึงกับเสียชีวิตนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด